ถมให้หน่อย จัดไปลูกค้าประจำ วิธีการคลุกผงนะครับ เราก็จะใช้แบบผงสำเร็จรูปมาเลยนะครับ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ จะเป็นรสชาติปาปริก้า บาร์บีคิว ข้าวโพด หรืออะไรก็ตามที่มีขายนะครับ เป็นต้มยำก็มีนะครับ อันนี้เราก็ไปหาซื้อแบบสำเร็จรูปมาเลยนะครับ ตัวผงก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการที่เราใช้นะครับ เราก็จะเอากล้วยฉาบเนี่ยใส่ลงถุงใหญ่ๆ ใบใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำให้กล้วยฉาบเนี่ยแบบกระจายตัวนะครับ กระจายตัว แล้วก็ผมก็จะโรยตัวผงเนี่ยเข้าไปเลยนะครับ ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้แล้วแต่ใครถนัดแบบไหนนะครับ ใครที่จะเอาใส่แบบกะละมัง แล้วก็คลุกในกะละมังก็ได้ แต่ผมก็จะใส่แบบในถุงแบบนี้มันจะสะดวกแล้วก็ง่ายนะครับ เสร็จแล้วก็จับถุงแบบนี้เลยนะครับ หมุนหมุนหมุนแบบนี้ แล้วก็เขย่าได้เลยนะครับ ถ้าใครกลัวกล้วยแตกก็เบาๆมือได้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลย กล้วยกับผงคลุกก็จะเข้ากันดีนะครับ ก็จะเข้ากันดีประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็เทใส่ถุงได้เลย เนี่ย เสร็จแล้วก็ชั่งน้ำหนักนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะขายอยู่ที่ 170 ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อกิโล ก็จะชั่งดู ได้แล้วนะครับ ก็แถมให้หน่อย จัดไปลูกค้าประจำ ก็จะประมาณนี้นะครับ 50 บาท สำหรับถุง 50 บาท นี่ครับ ถุง 50 บาทนะครับ ดูราคาตรงนี้นะครับ อันนี้คือราคาขายต่อกิโลนะครับ อันนี้คือน้ำหนักตรงนี้นะครับ น้ำหนักมัดนะครับ การมัดอยากให้ทุกคนมาดูนะครับ จริงๆมันไม่จำเป็นต้องเอาลมใส่หรอก แต่ว่าถ้าเราทำแฟบๆ เวลาเราเดินทางมันจะมีการกระแทก แต่ถ้าเราใส่ตัวลมเข้าไปนิดนึงนะครับ ตัวพื้นที่ถุงก็จะมีพื้นที่มากขึ้น แล้วมันก็จะลดแรงกระแทกช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วอันนี้ 50 บาทนะครับ อันนี้แถมให้ลูกค้าเป็นลูกค้าประจำนะครับ ประมาณนี้นะครับ